รับพัดอยู่มือ
เนาะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สั้นเอกสั้นเอกบ่ครับ
เออพระ
เนี่ย
มื้อนี้
ท่านเอกพระท่านเอก
เจ๊แดงก็อยู่ที่ ปู่ต้นโพธิ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ มาเอาแนวทางนำปู่ งวดที่แล้วก็เข้าบ่ปู่
เขาแล้วปูเขาปูถือเหลือน้อย
ฝาก
สองหมื่น
ค่ะ
ฝากกดไลค์กด
นมัส
เจ็ดสิบเอ็ดนั่น
แชร์กดติดตามด้วยเนาะค่ะเนาะ
นมัสการครับปู
เออ
มาตองวดกันเลยเนาะหลังจากที่เอาเลขติดไปเดียวนะคะเนาะ
ค่ะ เจ๊แดงก็ไหว้ปู่แล้วคุยกับปู่สักพักแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็น
ปู่ ต้น
กำลังใจให้เจ๊แดง
โพนะคะงวดวันที่สอง
มีเวลาออกมาหาคลิป
เลขติดศูนย์หนึ่งสองกับเลขวิ่ง
มีโอกาสได้ออกมา
ชอบหนึ่ง ชอบหนึ่งเปลี่ยนมาปู
ฮะ
มีพลังแล้ว
หนึ่งนี่บ่ หนึ่งนี่บ่เปลี่ยนดอกบ่เปลี่ยนเงินว่าสิยังสิอยู่อยู่อืม
ค่ะ
งวดนี้บ่ปู่
อืม
หนึ่งยังคงอยู่บ่
หนึ่งกับศูนย์นี่
หนึ่งกับศูนย์คง
ปูมัก
มัก
อยู่บ่
อ่า
ศูนย์กับหนึ่งนะคะเนาะ
หนึ่งกับหนึ่ง สิเอานั่นใส่สิเอา แปดเอาหกใส่
อ๋อ
พวกมุน
ศูนย์กับหนึ่ง
อ่า
ก็สิแปดหนึ่งแปดศูนย์
อ่า
หกศูนย์หกหนึ่ง
อ่าว่ามันสิยังสิอยู่เก่าอยู่เลย
อ๋อ บนหรือล่างล่ะปู่
เดี๋ยวเมื่อ เมื่อ นัดพวกนี่ว่าวันที่ยี่สิบสี่ได้จะมาว่าสมมติว่า
ค่ะ
มันยากงานตอนนี้บ่ได้ เที่ยงบ่ได้เฮ็ดได้หยังว่าซั่น
ปู่บ่สิไปรับพัดยศ
อ่าผู้
ตัวปู่เองบ่รับเองบ่ค่ะ
ตัว นั้นได้เลื่อนเป็นมันได้ชั้นโทมาหนึ่งวัด
อ่าสาธุนำค่ะปู่สาธุนำ
รับที่แรกที่นี่ มันเจอโรคโควิด ก็บ่มีมาจักเทื่อบ่ได้ตั้งก็บ่ได้ตั้ง
อ๋อแม่น
เลื่อนก็บ่ได้เลื่อนก็เพิ่งมันมานี่
เพิ่นสิเอารถหยังล่ะไปแห่ไปไสล่ะปู่
ก็บ่ให้เอารถจากลูกลูกมาก็ไปฮับรถแล้วบ่แห่บ่เฮ็ดก็เลยคิดไม่ออก
ฮะ บ่มาแห่บ่
ไงไง
บ่บ่บ่แห่แล้วตั้งแต่พัดตั้งแต่รับที่แรก
ไปไปรับแล้วก็
ค่ะ
อ๋อแห่แล้ว
ป่านนี้เพิ่มซื่อๆมัน
ค่ะ
บ่ต้องเฮ็ดอีกก็เลยโรงพยาบาลนี่
อ๋อ
มีหยังก็ พระเก่าแต่ในตำบลเจ้าของนี่ที่บนเจ้าวาดมาก็มาสันนั่นแหละก็
ค่ะ เดี๋ยว
แล้วหรอก
อ๋อ
เดี๋ยวไปที่จะเห็นมันยากสิ
มาจบพิธีบ่ได้เฮ็ดมันยากมัน
ง่ายๆติ
ค่ะ
ไปสบายใจไปตามนี้ตามเกิดเขาแล้วไปนะ
ค่ะ
อ๋อ
เนาะมือ
แต่ชุดก่อนนั่นที่แรกโอ้มันเจ็ดหมื่นแปดหมื่นพุ่นเลยเนาะ
ง่ายๆ ค่ะ
มาถ่ายไหว้พระกันดิจะถวายพระ
แห่ ถวายพระที่มาร่วมงานแสดงความ
หมดแรงเออ
ค่ะ
ยินดีนำเนาะ
เออ แห่อีกพาไปฮับมาอีกรถอีกผู้ไปฮับมากินน้ำ
ก็คือเรียงว่าก้อนนี่ปูเขาหนึ่งเจ็ดซื้อทั้งบนทั้งล่างวันนี้ก็บนล่างในเป็นว่าปู
มันเลขมันเป็นบนเป็นล่างนี่เลขปูนั่น บอกแล้วมันจะจะไปเล่นจะ
อ๋อ ค่ะ
นั่นนั่นบนเดียวได้เล่นบนเป็นล่าง
เป็นบนล่างเลยแม่นบ่ค่ะปู่
บนล่างเนาะค่ะเนาะ
อืมอ่า
มา
ใส่
หกกับแปดเนาะก็ก็จะเป็น
อืมอ่า
หนึ่ง หลักสิบหลักหน่วยปู
เป็นได้ทั้งสิบทั้งหน่วยแหละเนาะ
กลับเอา
เอาสรุปแล้ว
ครับพร้อมอืม
กลับตัวด้วย
หนึ่งหก หกหนึ่งแล้วก็ หนึ่งแปด
อ่า
แปดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ศูนย์หก
อืม
หกศูนย์แล้วก็
สองเด้ปู่
แปดศูนย์
ฮะ
สองคือมานำบ่
ศูนย์แปด
สองปูหรือว่ามักเว้ย
บ่
มันบ่เฮ็ดบ่จับบ่ได้มันจับได้ถูก
อ๋อ
จับได้ จับได้ศูนย์ไม่ได้คักมันนี่ก็ดีบ่บ่
ค่ะ
ได้ได้ได้
มันหนึ่งนี่หว่า
ครับเลขศูนย์เนาะ
อืมจับได้ศูนย์ผลดิ
ขีดเส้นใต้ศูนย์นะ
ค่ะ
อืม
เออ
เด่น
เด่นศูนย์
ก็จะมี ศูนย์หก
ศูนย์หกมันออก
ศูนย์แปด
ศูนย์ออกบอกแล้วบ่ต้องเอาเอาหกศูนย์น่ะโลดเอาหก
ไปแล้ว เออบ่ต้องเอา
บ่
เออ
ศูนย์แปดศูนย์
เอาแปดศูนย์ไปเลย
อืม ถ้าเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งไปจังซั่นโลดหก
เออ
อืม
หนึ่งไปจังโลดเด้เลข
ค่ะ
อืม
เป็นซั่นโลด
ขาถิ่มโลดหกศูนย์น่ะ
อืม หกศูนย์นั่นบ่ต้องเอาศูนย์หกบ่ต้องเอาแล้วมันออกไปว่าหั่น
ค่ะ
จะซื้อก็ซื้อขึ้นไปเทิงเทียบขึ้นไปเทิงรัฐบาลก็เฮ็ด <laughs> เอาวนขึ้นล่างก็ได้เนาะเนาะ
เนาะ
มันก็เฮ็ดไปเลยเนาะปู่
คือเฮ็ดกินเฮา
อันนี้คือกาวแล้วเนาะแต่ว่าก็มีให้เบิ่ง
เออ
นะฮะ
นี่ล่ะผู้ก็เฮ็ดเลยเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะแต่บ่ทันได้ จะได้เสี่ยงได้หยังเฮ็ดประกบคู่เอาไว้
ค่ะ
เอาใส่
แต่ว่าปูมักศูนย์เนาะ
มือพุ่น มือพุ่นแม้มือมือเลขออก มือมันออกนั่น
จัง
ฝันแม่นเด้ไม่ออกฝันก็แม่นตีก็แม่น
บ่ค่ะ
โอ
บ่
้
เออบางมันออกไอ้
อ๋อ
ไอ้ ไอ้ไอ้ ศูนย์ยังอ่ะศูนย์เจ็ดบ่ฮะ
ค่ะศูนย์เจ็ด
เออศูนย์เอ็ดทางพ้นออกเก้าออกเก้าเก้าบ่
ค่ะ
เออนั่นละ โอ้ยเราฝันว่าเขาลักควายไปดิไปเนี่ย บินเขาลักไปมันไม่เห็นหุงแล้วมันลักแบบมันมืดมันไม่ตะดุกเลี้ยป้าไปปีนไปถึงต้นไม้พุ่น ไปถึง
ค่ะ
พูดมันเป็นต้นต้นไม้ปลายกุดอยู่เนี่ย กุดสูงสุดยอดเลยเนี่ยเป็นเป็นเขาจูบควายไปพูดควายปู่ท่านว่าพูดแม่นควายปู่ท่านว่า
อืม
ว่าจะซื้อซื้อเก้าศูนย์เหรอดิมันกดกุดเก้าเก้าพอลืมเบา สุดยอดมันก็สุดปลายยอดมันก็เก้าเก้าเลยแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ แม่นค่ะ
ค่ะ
โอ้ยมันบอกขาดได้ได้แต่ตัวตัวนั่นเนี่ยได้แต่ตัว
งวดว่างหนึ่งปู่ให้ตัวใดฮะ
ก็เลยก็ก็เลยได้ศูนย์เจ็ดเต
ฮะไอ้
ให้ตัวใดฮะ
แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด
งวดก่อนนี่แหม
งวดก้อนนั่นบอก
ค่ะลืม
ก้อนไหน
ที่มางวดว่างหันน่ะ ที่เจ๊แดงมา เพิ่นให้ตัวใด
แล้วก็นี่แล้วพวกนี้แหละเนาะ
ปู่คือถูก ปู่คือถูกให้เจ็ดหนึ่ง
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งผู้ซื้อขึ้นฟลายปูไรเด้ปูไรหลัก
บ่ อ้ายแม่บ่ได้เขียนใส่ดูล่ะ
ปูไรหลักเด้
มาเบิ่งดูล่ะ
พวกนั่นพวกตานั่นก็เขียนไปเจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเลขงวดที่แล้วเนาะป๊าดคือแม่นแท้ปู่
อืม อ่างวดที่แล้ว
เจ๊แดงก็บ่ได้เขียนไป
เลข เลขปูตั้งแต่ถ่ายทอดมานี่
อ้อ
จักงวดแล้วปู
แต่คือตามานี่ว่า
ค่ะ
สองสามงวดนี่แหละ
สามงวดนี้แต่ว่าเข้าทั้งหมด
เออสามงวดนี่ เขาทั้งทุกงวดดิ
ๆเอา
ปูเลขมารอบที่เข้ามานั่นปูพันธงว่าล้านเปอร์เซ็นต์เขาแน่นอน
เขาหนึ่งนั่นเด้
เขาหนึ่ง
อืม
มารอบนี้จากสีพันธงว่าพันธงแต่ว่าก็ต้องเป็นแนวทางก่อนเนาะปูเนาะ
อืม
อ่าแนวทางก่อนเด้อนี่
ค่ะ
ที่ศูนย์กับหนึ่ง
อันนี้คืองวด
แต่ว่า
แหละเอาแปดกับ
ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ปู
แปดกับสี่ไอแปดกับหกใส่
ค่ะ แต่ว่าปูว่าปูฝันแม่นไกลๆ
อืม
อืม
เลขมือเขาจังมาฟังความฝันนำปูละมาตีเอา
เออมาฟังเขาพูดมาก็ได้มาตีเอาบอกว่า
เพราะว่า ปูเพิ่นก็ฝันแม่น
มาตีเอา
ปาดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ที่ตีให้เราบ่ต้องตีเอาดอก
เนาะ
แปด
ที่ตีให้ดอกอ่ะ
แม่นเอฟ ซี บ่ต้องตีเพราะว่าให้ปูเพิ่นตีเอา
อืม
เฮาก็ซื้อเบิดทุกหนึ่งได้บ่ซื้อแต่หนึ่งเจ็ดงวดว่าหัน
ค่ะ
แน่
ก็ได้เนาะ
เขาเจ้าเขาเจ้าถืออยู่พวกคุณน่ะถ้า
เพื่อปู่เลยบ่ได้ เอางวดนี้ตามต่อค่ะ
เอาหวดนี้ครับคุณผู้ชม มักศูนย์แห้งก็มีแค่ศูนย์หกหกศูนย์แปดศูนย์
เลิกติดคือรถประจำคือศูนย์หนึ่งสองนี่ต้องมาตัวหนึ่ง
ศูนย์แปด ค่ะ
นะ
ค่ะปู
งวดงวดก้อนนั่นหนึ่งสองสามมันออกมันออกงวดก้อนงวดนี้ไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสามงวดนี้ได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
อืมบานนี้ผู้ตัดสองสิมผู้บ่มัก
ค่ะ ค่ะ
บ่ขาดมันมากันมีจะอยู่ก็คือหนึ่งคือกับศูนย์นี่แต่ว่าหนักศูนย์ผู้ที่หลาย
อืม
สองที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะมาทำคลิปน่ะ ปูให้เคยจับเข่าคูวะ
บ่ได้เข้าครูเลยสองบ่ได้จับเลย
แต่ว่าแค่เลขติด
เออเป็นเลขติดซื้อเออ
ซื่อๆที่มันติดแล้วก็ติดมาตลอด
เออผู้บ่เอาเขาผู้
ค่ะ
มันบ่เขาล็อกเขาพูด
อ๋อนบ่เขาล็อก แต่ว่าจริงๆแล้วนั่นจับคู่เข่าคู่นี่
นะ มีแต่ตัวอื่นเอาตัวอื่นผู้เขา
คือบังคือว่า
เข่าตัวอื่น
เดี๋ยว
เป็นตัวเลข
เออเอาตัวอื่นหมูจับใส่คู่ตัวนี้ทิมไปเลยว่าจะไป
เดี๋ยวจังสิเอาที่หลัง
ค่ะก็เล่นมาจับคู่สองงวด นี่
อืม
กะเขาแน่หลุดแน่แต่ว่าเลขวิ่งเลขติดนี่ก็คือ
เออ เออเพราะ
ยังยืนอยู่คือเก่า
เออ
คือรอบนี้มาศูนย์กับหนึ่งก็คือ แต่ว่าปูก็จับคู่ให้สำหรับแนวทางที่ปูมัก
เออนั่นแหละนั่นแหละที่ปูมัก
นะคะถ้าว่า เอฟ ซี ทั้งใดที่บอมักน้ำปูก็สามารถเอาไปติดได้เลยกับศูนย์กับหนึ่ง
เออ อืม
นะคะ
อ่า
แต่ว่าก็ต้องวิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปพร้อมนะคะ
ชอบหนึ่งกับศูนย์
ถ้าว่าถือบทถือแต่ว่าเลขติดเลขอย่างสำหรับคนที่สายหลุดสายวิ่งก็สามารถเอาไปวิ่งได้เลย จับคู่นี่ก็อีกหนึ่งแนวทางนะคะ
อืม
ก็คือมีหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์มั่นใจฟันธงที่ศูนย์ตัวเดียว
อืม
นะคะแต่ว่ารอบความฝัน
มักศูนย์ แต่ว่า
ปูฝันดี
คน
จังมากคุยกันในคลิปปูสิตีความฝันแห่ฟังเพราะว่าปูฝันแม่นแม่นว่าปู
เออ
นะคะ ตามนั้นเนาะปูเนาะ
มันเคยกลับมันมันเคยแม่นโลดออกมากับฝันฝันเห็นพาลึกหรือฝันเป็นเจ็ดโลดมันจะแบบมันอื่นเอาเจ็ดอย่างใส่โลดไล่ใส่ลูกเดียวเลย
ค่ะ
สมมุติว่าฝันมือมันมามามามือสุดท้ายเนาะผู้ฝันเนี่ยผู้ก็จะมาไล่ใส่เลยนี่ไล่ใส่ศูนย์กับหนึ่งตัวนี้แหละ
ค่ะ
พอตัวคือจับนี่เท่านั้นแหละ
อ๋อ
ค่ะ
เอามาติดตัวนี้เท่าอย่างเดียวจังเดียวบ่ไปติดสองบ่ได้ติดตัว
อ๋อ
ค่ะ
อื่น
นะครับแคปหน้าจอไว้ครับผมสำหรับแนวทางปูต้นโพนะครับ ผมงวดสองพฤษภาคมเนาะสองห้าหกหก
ลูกชายผู้ก็มาเลยที่จะบ้านถึงเนี่ย ว่าเจ๊
บ่
มันรู้จักอยู่หรอกครับเจ๊แดงเดี๋ยวรู้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้อายุ มีในสว่างนี่ไม่เจ๊แดงนะผม หาซื้อคนละเลขผู้นี่ว่าท่านว่า
ค่ะ
ค่ะ
เห็นหลวงพ่อคือมันหายเขาทรายนั่นออกก็ งวบงวบอยู่จะหนาวมันก็หู้เดี๋ยวนี้หู้ไหนมันออก ลูกเบิ่งอยู่เห็น
เอาแม่แม่
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
ห่อนเนาะ คือนายอยู่พัดลมอยู่
พัดลมบ่หมุน
หมุนอยู่มันไปทั้งผุนมันบ่ลงนี่มันปิด
หมุนไปทางพุ่นอ่ะค่ะท่านผู้ชม
มันบ่ทายอะนะมันบ่หัน
จะดูหนวดก่อนมาเบิ่งดูเดือนสกาวให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆดู เปรียบเทียบกันเบิ่งดู นี่ค่ะ เนาะ เอางวดก่อนหน่อยตัวเด้ปู
ฮะ
สี่ตัวหนึ่ง
แล้วก็
งวดนี้งวดก่อนหน่อยตัวเด้ให้หนึ่งตัวเดียว
เออไอ้ไอ้หนึ่งตัวนี้จับจับหนึ่งกับศูนย์คือ
งวดนี้ให้ให้ศูนย์กับหนึ่ง
อืม
งวดก่อนวิ่งหนึ่งตัวเดียว
เออเป็นหนึ่งตัวเดียวเลยเหรอมัน
ไม่ใช่
อืม
มันจับได้ครับ
งวดนั่นปูให้หนึ่งให้สองให้สาม เดี๋ยวมักหนึ่งแต่ว่าเฮาบ่ได้มาในจอนั้นเฮามารอบแรกก็คือ
เออแต่ว่าจับหนึ่งตัวเดียว
มาเจอหลักหนึ่งเลย
เออ
แต่ว่ารอบที่กระเจ้าให้คลิปไปนั้น มันมีติดพร้อม แล้วก็เลขนั้นพร้อม
อืม
อันนี้คือเฮามาคือสรุปเป็นแนวทาง
อืม
แต่สรุปเลยทีเดียว แต่ว่าอันนี้เฮาคือแบบมาไต่เตือนไว้แล้วว่าเฮามีตัวเลขตัวนี้ตัวเลขนี้จึงมาจับคู่แล้วมาลอกความฝันอีกที่นึงจังซี่นะ เอฟ ซี มันสิบ่เข้าใจ
งวดก่อนได้ตัวหนึ่งงวดนี้ได้สองตัวหนึ่งกับศูนย์ เนี่ย สองตัดทิ้ง หนึ่งหกหกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดหกศูนย์บ่ต้องเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าก็มีให้ติดเบิ่งอยู่คือเก่าแต่ว่าก็ขาไว้เพราะว่ามันออกแล้ว
อ่า อืม หกก็ไปเอาที่หกหนึ่งหก
มันเอา ศูนย์หกออกบนเอาไปลงล่าง
ค่ะอ๋อสั่นได้เนาะ เอาท่านผู้ชม ขอให้รวยๆถูกหวยไปนำกันกับปู่ต้นโพ แม่นเข้าทุกงวดบ่ปู่
เออข่าวทุกงวดเจ๊ๆนั่นมาจะสามงวดมานี่
เข้าทุกงวด บ่โอ้
ติดมาทุกงวดเรียกติด
บ่เลขติดมาทุกงวด
เรียกสามตัวนี่มาเข่าทุกงวด
ศูนย์หนึ่งสองนี่ติ
อืม
เอาท่านผู้ชม
ว่างั้น
รวยๆถูกหวยไปด้วยกันเห็นแล้วตัวจะซื้อติ
ว่างั้น หนึ่งสองสาม บาทนี่ศูนย์ หนึ่งสองงวดนี่ว่างั้นเฮ็ดได้
อืม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามมันก็มาออก
วันนี้ศูนย์หนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่ง
เอา น่าจะมาศูนย์อีกดอกปูบ่มาศูนย์กับมาหนึ่งถ้ามาหนึ่งกับแปดหนึ่ง
เอองวดนี่ มา
ถ้ามาศูนย์กับแปดศูนย์เนาะค่ะปูเนาะ
เออนี่แหละ
เอารวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ